ไทยปั่นหัวยุโรปยับเลยนะ เพราะว่าในเกมนี้นะไทย pick ฮีโร่ที่สามารถเอาไปโรมมิ่งได้ถึง สาม ตัวนะมาดูกันว่าตัวไหนคือโรมมิ่งตัวจริงของไทยนะ แล้วก็ในเกมนี้เขาตบยุโรปไปเลยแค่ไหน เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันเลยนะนำทีมโดยเกตเซิร์จากประเทศไทยนะ
เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขาย ไอ ดี เกมทีไรโดนโกงทุกทีนี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ไอ ดี ให้เลือกเพียบเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น และใครที่เบื่อหรืออยากจะขาย ไอ ดี เกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกันเพจแท้ยอดไลค์แปดหมื่นเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
Okay.
โพไซดอนเห็นป่ะ
ผมว่าไป
D I O N ในตัวชื่อเขาแต่ขึ้นหน้าจอเป็นโพไซดอนเมื่อสักครู่มัน S E I แล้วค่อย D O N
ผมว่าบางทีเราเป็นเป็นโพไซดอนอาจจะเข้าใจง่ายกว่า
แต่ดูตัวในจอ ใช่แต่ว่าตัวในผู้เล่นในเกมคุณดูชื่อเขา
โอ้แล้วมาถึงครับเวกโดนไปแล้วครึ่งหลอดครับนาคอสครึ่งหลอดตั้งแต่แรก
มาไวมากครับสำหรับเรื่องของการ invade ตรงนี้ครับตัวได้มอผสมไปสามคนครับเป็น invade blue buff ในขณะเดียวกันทางด้านของโนวายุโรปก็ไปเหมือนกันครับ แยกไปครับสามต่อสามครับไปตัด blue buff แล้วอ้าวตรงนี้ยังไม่ได้นะครับปิดอยู่ตรงนี้จะมาทันหรือเปล่าครับมิเตอร์ซันพยายามจะเก็บ blue buff ของตัวเองไว้แต่ไม่ได้ครับนาขอได้จะออกได้หรือเปล่าครับเวกพยายามจะออกตรงนี้แต่โต้ไถมาครับบูหวานไถไปแล้วกำลังจะตายแต่ไม่ตายเพื่อนจ่ายฮิวเข้ามาครับแล้วเกตครับวิ่งมาแล้วเป็น
อุ้ย
first blood ของมิเตอร์ซันได้นาคอดไปครับตรงนี้ไล่ต่อหรือเปล่าครับจะไป invade red buff เลยครับ
โอ้โห ไม่หยุดครับโตต้าเลยมาคมาบอกได้ first blood แล้วต้องบุกต่อฮะ
แล้วตรงนี้มีแค่สองคนพยายามจะป่วนครับแต่เกตก็มาครับในขณะที่เกตนี่ไม่มี punish นะฮะต้องจ่าย damage แล้วทางด้านของเกตก็ได้ไปแล้วตรงนี้ครับไถได้ไหมไถมาเสิร์ฟแบบนี้ครับโคโค่วันครับจะเป็นซูกี้โคโค่หรือเปล่าครับเรื่อยๆมาเรียงเรียงไปเป็นอีกหนึ่ง kill ของหมูหวานครับโอ้โห
โอ้โห ไม่ใช่โคโค่วอล์กแต่คือโคโค่ไดครับหายเลยฮะ
โอ้โหไปอย่างไวครับไม่ต้องอ่านรายชื่อกันเลยฮะ
โอ้ผ่านครับ สองศูนย์แรกมาแล้วฮะของไทยแลนด์นะ
แล้วตัด creep ตัวเล็กได้อีกครับโอ้โหเปิดเกมไม่ดีครับนาทีครึ่งได้ไปถึง สองศูนย์ นะครับการเงินนำไปมันแปดร้อยโกแล้วครับสำคัญที่สุดคือนาคอดครับตายด้วยครับเสีย first blood ด้วยไม่มี buff เลยฮะ
โอ้ก้าวร้าวจัดนะฮะทีมไทยตอนนี้
เล่นยากจริงๆครับแต่บอกว่าทีมนี้มีสไตล์จบเกมเขายกมือไหว้ทุกคนด้วยสัมมาคารวะที่ดีแต่ในเกมนี้เกรี้ยวกราดสุดๆฮะ
ในเกมนี้แทบมาตบหัวกันเลย
โอ้โหแต่ผมยังนี่ครับไปอิสรินดิวครับสไตล์การเล่นของเขาครับกล้าเล่นกล้าเดินอยู่แล้วครับเดินนำหน้ามิสเตอร์ซันเล่นจ่าย skill สบายๆครับ
โอ้แล้วแอปเปิลดากอนเกิดแล้วฮะโตต้าเดมาคอมบ้าครับมาสี่คนแล้วฮะ
น่าจะได้ไปอย่างไม่ยากเย็นนะครับเพราะโซนมาลอดก็โซนไว้ลึกพอสมควรในขณะที่ทางด้านของโนวายุโรปไม่เข้ามายุ่งเลยครับไปทางด้านสปิริตเซนเนลแทนมากกว่า
โอ้แล้ว
เอาถ่ายไว้ตรงนี้ครับเดินมาเช็คแล้วปั๊บมันยังไม่ขึ้นครับจดเวลาจำผิดอย่างนี้โอ้ถ่ายแล้วถ่ายอีกครับทั้งอิฟเน็ตทั้งซูเปอร์แบ็กโอ้ยเอากลับเข้าบ่อไปเลยครับหมูหวานถ่ายเข้าป้อมไปเลยไหมล่ะอีกนิดเดียวครับได้ไปเป็น
โอ้โห โอ้
kill อีกหนึ่ง kill ของหมูหวานนะครับตรงนี้ครับแล้วเก็บ blue buff ให้เกตได้ด้วยฮะ
คือโคโค่น่ะนับเวลา buff ฟ้าก็ถือว่าเป๊ะนะครับคือเขามารอก่อนเลยแต่มาลอยโดยที่เพื่อนไม่ได้มาเลยคนเดียวสุดท้ายเนี่ยทางด้านของทีมไทยเนี่ยก็มาปิดหมดเลยแล้วก็ไถขนาดนั้นนี่คือวางเป๋าตังไว้เลยนะ
โอ้มา ปิดเร็วมากจริงๆครับผมว่าจริงๆต้องต้องส่งกระเป๋าให้เลยอย่าวางครับส่งให้กับมือครับให้เขาเอามือไปรับเป๋าตังค์ครับ
เอาไปเลย
เอาไปเลยครับ
เอาไปเลย
บอกแล้วครับศึกษามาให้ดีครับอย่าให้ซูเปอร์ฮีโร่ผ้าคลุมแดงตรงนี้ไปอยู่กับหมูหวานนะ
แหมแต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งเนี่ยไปโชว์เขาเยอะมากๆทีมอื่นจะแบนเอาหรือเปล่า
แต่ต้องดูครับถ้าแบนซูเปอร์แมนก็นั่นแปลว่าเพื่อนก็จะมีโอกาสเล่นตัวที่กว้างขึ้นเหมือนกันนี่คือข้อดีของสำหรับโตโยต้าไดมอนด์คอบบ้าชุดนี้นะครับคือ pool ฮีโร่ค่อนข้างเยอะเลยฮะ
โอ้ไปละหนึ่งป้อมครับเพียงสามนาทีเท่านั้นนะครับการเงินออกนำไปเกือบ สองพัน แล้วอะ
มาแล้วครับเกตเติมเข้ามาเล็งไปที่รัชครับ โดนต่อไปก่อนครับโดยมีกิสลิกนะฮะที่เล่นเคสพยายามจะปกป้องครับแต่คีมาสามตัวตรงนี้ไม่เอาครับพยายามไหลไปที่ด้านล่างครับเล็งไปที่ทางด้านของวอลไฮฮะ
โอ้โห อยู่คนเดียวเหรอจ้าพี่มาสี่คนแล้วนะ
โอ้ลูกอิสลินโซนลึกมากครับโซนแบบลึกๆไปเลยครับให้เพื่อนยิงเป้าแล้วซัมเมอร์เดินทะลุแล้วฮะปาดสองครับแล้วตรงนี้รับไขอยู่ครับแล้วนี่ครับอิสลินดิวไถออกไปปกป้องแล้วนาดายาของทางด้านของมิลสันเกือบจะฆ่าได้แต่ยังไม่ตายแล้วจาก skill shot แม่นๆตรงนี้ได้ไปหนึ่ง kill ครับด้านบนครับตรงนี้ก็โอ้โหยืนลึกมากอย่างนานเลยครับทั้งอิสลินดิวแล้วก็ทางด้านของซัมเมอร์ฮะ
โอ้เอสเลนิวคือเดินฝ่าป้อมแบบชิวๆแล้วไม่ได้กลัวอะไรตายเลยฮะ
นั่นบ้านเขาหรือบ้านเราครับท่านโทษ โอ้โหแค่เดินเหมือนเที่ยวครับ
โอ้แล้วด้านล่างครับต่อทันทีฮะทั้งซัมเมอร์ทั้งเกตฮะ
สี่นาทีเท่านั้นครับตอนนี้พยายามเล็งไปที่ tower แล้วฮะ ไม่ครับยิงครับยิงครับ
โอ้ไม่แตก
ต้องช็อกหนีซัมเมอร์บอกไปก่อนเกตใจเย็นเพื่อนเขามาเยอะฮะ
เกตขอสักทีได้ไหมวิ่งผ่านพุ่มไปปั๊บปั๊บ
โอ้แล้วนี่เหมือนกับทางด้านของโนวายุโรปแทบจะยังไม่ได้แตะป้อมของทางด้านของโตโยต้าไดมอนด์คอปบ้าเลยนะครับ
โอ้แต่ตอนนี้ครับเขาแอบมาเอาแอปเปิลดากอนนะฮะอิสราเอลมาแล้วฮะ
มาแล้วครับมาแล้วครับเห็นครับเดินดุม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 เข้ามาดื้อๆครับแล้วโดนเปิดทางด้านเบสโมโพสิตยัดหน้าแล้วเก็บทางด้านของอภิสุรกรเคดัสไปแต่เปิดมาเล็ดถั่วเขียวมาครับเนเจอร์เลียมครับยื้อไว้แล้วรอเพื่อนหมูหวางและอ้อมครับแต่แหมสุนิสาบอกมาไม่ทันครับเขาถอยไปไกลฮะ
แค่ขู่ครับแค่มาขู่แค่มาขู่
มาขู่ครับแต่ตอนนี้สี่ต่อศูนย์นี้ไม่ขู่แล้วโอ้เอาดื้อๆเลยครับหมูหวานครับแกบอกลีลานักใช่ไหมครับบิดไปต่อยป้อมดื้อๆฮะ
โอ้ โห ผมต้องวิ่งมาจากบนสุดเพื่อมาต่อยป้อมให้พวกคุณเหรอ
ต้องบอกว่าหมูหวานแกอ่านมาโคแบบดีนะครับแกมาเติมทีไรเนี่ยคลิปยังไม่ถึงป้อมแกแล้วดูเดี๋ยวแกถ่ายตรงกลางเสร็จเนี่ยเอาก่อนหนึ่งที
โอ้แล้วเรียบร้อยโพไซดอนครับตายลงไปอะ
โอ้ยแล้วดูแกเอ้ยวนไปเจออีกสองก็เสิร์ฟไปเปิดอันนี้เป็น skill เรียบร้อยครับโดมิเนชั่นครับจะไถให้แล้วไอ้ที่แกไม่รู้เอาไถวืดไปหนึ่งทีแต่ยังมีอีกทีหนึ่งได้ไหมเพื่อนอย่างนี้เก็ตก็ได้ไปฮะ
แหม่จิตใจความเป็นโจรพี่แกยังคงเยอะอยู่ฮะ
โอ้หน้า
ยังคงออกถ่ายอย่างต่อเนื่องฮะ
หน้าตาดูอ่อนโยนนะครับแต่ไถอย่างโจรเลยครับผมทานโทษหมูหวานนะ
เอาละหกศูนย์ตอนนี้ครับสำหรับทีมไทยฮะ แม่จะเก็บ perfect score เลยไหมฮะ
ทำได้อีกไหมครับถือว่าเป็นสถิติของพวกเขาเลยฮะแล้ววานเวฟกินมาตรงกลางแบบนี้ก็ป่าไปหนึ่งทีครับสำหรับซัมเมอร์แล้วมีช็อคหรือเปล่าครับตรงนี้ฮะ
โอมาแล้วหมูหวาน
ไถมาเสิร์ฟแบบนี้แล้วได้ป้อมไปก่อนแล้วมิเตซันเปิดทางด้านของเรเทอร์เรโซนเอาไว้ให้ครับ
ไอเฟกครับยังเรียกว่าอยู่ตัวอยู่ยังสามารถ flicker หนีออกไปได้ฮะ
โอ้โหเดินเกมแบบเนียนๆครับเกือบเกือบหกนาทีครับหกต่อศูนย์การเงินนำไป
โอ้
สามพัน กว่าๆอิสรินดูรับ damage เยอะไปหรือเปล่าครับตรงนี้ต้องเดินออกมาก่อนครับแล้วมิสเตอร์ซันพยายามจะแย่งครับแล้วได้มาด้วยครับ
อู้ยังได้
blue buff ตัวนี้ครับแล้วแกเดินโอ้โหแกไม่ได้กลัวเลยแกเดินไปตรงนั้นทำไมครับแล้วมีเนเจอร์เรียมเพื่อนนี่ครับพยายามจะโซนด้วย
โอ้ยโอ้ย
skill ไว้ให้บอกเข้ามาสิเดี๋ยวติด slow ฮะ
โอ้เสียวว่าบเลยเมื่อกี้ถ้าอิสราเอลไม่อยู่มิสเตอร์ซันอาจจะตายได้เลยครับไม่ก็ต้องเสีย flicker ในการเอาตัวรอดอะ
คือแกลืมไปหรือเปล่าครับว่าเกมนี้แกเล่นนาตาย่าแล้วแกไม่ได้เล่นราสนะครับมันไม่สามารถจะผิวไหวดังสายน้ำได้ขนาดนั้นนะฮะ
ใจเย็นครับพี่
จะเออีกแล้วแล้วเปิดแล้วครับตรงนี้เอ้า ไม่ทันครับสำหรับหมูหวานครับตรงนี้ครับเล็งพยายามจะเสิร์ฟปลาฉลามขึ้นบกหรือเปล่าครับหรือหมึกแถวล่างครับ
โอ้แล้วหมูหวานเกมนี้ขึ้น Broken Spear ชิ้นแรกก่อนแล้วฮะ
โอ้ damage แกนี่บอกเลยว่าชนนะทางด้านของราสนี่นะโอ้โหแกไถออกมาเก็บอีกแล้วครับสำหรับ red buff ล็อกซี่ครับแล้วตรงนี้ลึกมากครับซัมเมอร์กับอิสมิดิวโซนให้แบบสบายๆเกตยิงอาบิโซดากอนเพรดัสอยู่ครับแล้วได้ไปฮะเป็นตัวที่สองของเกมนี้ของเขาครับ
ฟรีเกินเก็ตนะฟรีเกิน
โอ้ฟรีจริง ฟรีจริงโอ
โอ้โห้เรียบร้อย
ยฉีดเข้าไปแล้วทะเลตรงนี้หายไปเลยครับสำหรับไอเฟลกครับที่เล่นวอลไฮฮะ
โอ้โหไปดักคุ้มคือพอโตโยต้าในมาคอมบ้าเนี่ยหยิบตัวอย่างลินนิดกับนาตาย่าเนี่ยมันทำให้การเดินเกมของเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอครบก็ได้เพราะว่าสองตัวนี้เนี่ย damage เยอะพออยู่แล้ว
ครับผมแล้ว timing ในการเล่นดีมากครับไปแล้วครับนาคอดอาจะไปทางไหนดีล้อมจับแต่จะเปลี่ยนเป้าไปทางด้านของร็อกซี่แทนไหมแล้วเปิดในเรียม
โอ้ออมแล้ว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 
slow เอาไว้ให้ครับแต่มีทางด้านของเคสเข้ามาช่วยครับอิสราเอลเปิดในเรียมแบบเต็มๆเลยครับต่อเลือดไปก่อนแล้วได้ red buff ไปด้วยสำหรับเกตครับ
เกตบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาเมื่อกี้เสียงไป
แล้วไหลมาเลเทลเลนโอ้โหโดนทุกอย่างครับไถไปกองซ้ายทีขวาทีแล้วยิงป้อมครับเกตเล่นสบายมากครับเกมนี้ฮะ
เหมือนเขาไม่ได้อยากฆ่านะเขาแค่อยากจ่าย damage ไปแล้วคุณเลือดน้อยเดี๋ยวผมตีป้อมกันเอง
ตามนี้ครับเวลาเล่นทำให้เจ็บครับไม่ต้องฆ่าก็ได้ครับเกมชนะด้วย score kill หรือป้อมครับชนะที่ป้อมฮะ
โอ้โหเจ็ดศูนย์ไปแล้วตอนนี้ครับกับห้าป้อมที่ได้ไปครับโนว่ายุโรปยังไม่ได้อะไรเลยฮะ
ยังไม่ได้มาเฉียวป้อมเลยครับการเล่นเกมของนางคอร์ดที่จาราบอกไว้ว่าต้องเล่น split push แต่ตอนนี้ไม่มีที่ให้เดินครับบอกเลยฮะ
คือมัน คือแย่ตั้งแต่ที่เขาพยายามที่จะมา invade เราเราไม่สามารถทำได้แล้วก็เราโดน invade กลับอีก
แล้วคุณดูเลเวลของ support ของอิสรินดิวครับเลเวลเก้าครับในขณะที่นาคอนเลเวลสิบ jungle ของเขาห่างกันเลเวลเดียวแล้วช็อตไปตรงนี้เกี่ยวเอาไว้ได้จากเคสเปิดไปตรงโมสิแล้วบูหวานเข้าไปเสิร์ฟด้านหลังครับตรงนี้จะตายหรือเปล่าบูหวานจะออกได้หรือเปล่าแล้วตายลงไปครับโดน
โอ้บวัน
shutdown ครับแล้วตรงนี้กีสิกไม่มีเกาะแล้วโอ้เนโทเลของมิสเตอร์ซันไกลไปหน่อยครับเพื่อนบอกว่าลากไปไฟไกลลำแสงครับ
โอ้หมูหวานนะพยายามที่จะผลักยุโรปมาให้หมดอะสุดท้ายโดนขัดเครื่องตกก่อนเลยเสียชีวิตไปฮะ
แหมเมื่อสักครู่ครับเข้าลึกไปหน่อยครับ
โอ้
ทางด้านหมูหวานวันนี้ถามว่าเล่นดีไหมเล่นดีครับแต่จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ทางมันแคบไปหน่อย
หิวไปนิดนึงหิวไปนิดนึง
เออหิวแล้วคือมันมันหารันเวย์เสิร์ฟยากไปหน่อยครับเมื่อสักครู่ครับแต่ถือว่าก็ยังทำผลงานได้ดีอยู่นะครับโดยสภาพรวมครับแต่การ shutdown เมื่อสักครู่ดูการเงินสักนิดนึงครับใจแล้ว
แหมกันสองหมื่นสามต่อหมื่นเก้าคือออกนำไปเยอะจริงนะแต่อยากจะให้รู้ว่าการประมาทบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่
ไม่ใช่เรื่องนี้แต่ตอนนี้ยังถือว่ายังอยู่ในรูปไปรอยเพราะนำค่อนข้างเยอะครับ เมื่อสักครู่คือมันเป็นจังหวะที่วิทยาซันเนี่ยจ่ายในทุเลแล้วมันไกลเกินไป
ไกลไปครับคือโดนไปปลายเลย
อืมนะฮะแต่ก็เป็นอีกหนึ่งอ b ิโซดคอนเคดัสครับที่ได้ไปโดยที่ทางฝั่งของโนวายุโรปก็ยังไม่ได้แตะป้อมของโตโยต้าไดมอนด์คอบบ้าอยู่ดีครับ
ค่อยๆบุกไปเรื่อยๆ invade buff ฟ้านาคอสน่าจะเห็นเขาเก็บ buff ฟ้าอยู่มันรอบสองรอบเองนะ
ได้หรือเปล่าครับที่มาเก็บผมถามแค่นี้แหละเก้านาทีเนี่ย buff เนี่ยประมาณสี่ตัว คือแน่ๆครับว่าเหมือนแกจะไม่ได้เลยครับแกเข้ามาตีแต่แกไม่ได้เพราะโดนโดนแย่งดื้อๆเลยครับ
ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงครับโนว่ายุโรปเนี่ยในช่วง late game เนี่ยเล่นยากมากเพราะว่าตัว late game จ๋าๆเนี่ยแทบที่จะไม่มีเลย
สเกลเลตก็ดูดีกว่าครับสำหรับ Toyota Diamond Cobra ถือว่า draft ดีมากครับ
โอ้เรามาแล้วเปิด Dark Slayer ก่อนเลยครับเอาชัวร์ครับตอนนี้ต้องตัวนี้เท่านั้นนะ
โอ้ แล้วดูหมูหวานครับโซนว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 นเวียนหัวอันนี้เดินไปพยายามที่จะโซนอาบิโซดากอนเครดัสแต่เปล่าเลยครับโตโยต้าไดมอนด์คอบบ้าเล่นเป้าใหญ่แล้วได้ไปแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้การเงินนี่ หกพัน ขึ้นแท่นไปสามคนครับ
เหมือนว่าจุดสนใจของเขากับเราจะไม่เหมือนกันนะครับเขานึกว่าเราจะไปเปิดเครดัสสุดท้ายแล้วเปิด Dark Slayer อะ
ของใหญ่กว่าในสิบนาทีแป๊บๆแล้วเอาสอง
โอ้โห
buff ด้วยครับโอ้จิตใจ
พี่ พี่มีเคิร์ดนะครับพี่พี่ใจเย็นนะครับ
ไม่สนครับเคิร์ดไม่สนเคิร์ดคืออะไรครับจากคิวครับจากคิวมังกรครับ
โอ้
โอ
สบายสบายจริงฮะเก็บ
้
Abyssal Dragon เครดัสไปแล้วแล้วเป็นทางด้านของเกตเอาทุก buff ฮะ
โหถือหมดเลยครับทั้งสอง buff ฮะ
มันก็จะยาวๆหน่อย
เต็มตาครับตรงนี้ฮะ
โอ้แต่เหมือนว่าทางด้านของล็อกซี่ครับจะขึ้น Mail of Pain มาแล้วฮะ
ในขณะที่หมูหวานก็ได้ Mail of Pain เช่นกันครับฉะนั้นใครจะเข้ามาแตะตัวเขาบอกเลยว่าเจ็บครับ
ถ้าเลือกที่จะเปิดบางทีเนี่ยอาจจะต้องเรียกให้ตัวอย่างเครสเนี่ยเปิด Metamorphosis ได้ก่อนเพราะว่าใน fight ที่ผ่านมาที่ทีมเราเนี่ยมีไปตายเนี่ยเพราะว่าให้ความสนใจกับตัวของเครสแล้วสุดท้ายใส่
ครับ
skill ไปเขาเปิดน้ำสวนมา ก็เลยทำให้ skill ที่ใส่ไปเนี่ยมันค่อนข้างเสียฟรีอะ
แล้วไถชนกำแพงไปหนึ่งทีครับแล้วอ้าวแอ็กนี่แคจับกลับลากไปเฉยๆเลยหมูหวานพยายามจะเปิด
ปูจับ โอ้ย
domination แล้วออกมาได้ครับอิสลีดูพยายามจะมารับครับตรงนี้แล้วยังรับอยู่ครับซัมเมอร์ทำ wave creep อยู่ตรงกลางยังไม่ได้มาเติมเพื่อนครับในขณะที่มิสเตอร์ซันก็อยู่ขวาสุดครับยังไม่มาฮะต้องรอตรงนี้ปาดเข้าไปที่เวกหนึ่งทีครับโอ้โหแล้วดูครับมังกรครับ
ต้องฝืนแล้วจังหวะนี้คีปมาต้องฝืนแล้ว
หลารถช็อกเข้าไปแล้วครับแล้วพยายามจะเอาที่ป้อมแต่เปิดไม่ได้ว่าพอสิสวนมาที่ซัมเมอร์ครับแล้วพยายามจะมายกซัมเมอร์แต่ยกไม่ได้ครับตัวมาหลอดมันหนักๆอยู่ครับโอ้โหดูโซนด้วยของมิสเตอร์ซันหายไปเลยครับสำหรับบอลไฮแล้วหายไปที่ป้อมด้วยครับหายทั้งคนทั้งป้อมเลยฮะตรงนี้ครับเก้าต่อหนึ่งครับสกอร์คิดโอ้โหหมูหวานพยายามจะล้วงหรือเปล่าแล้วอ้าวไม่มีเกาะแล้วครับกิฟซี่ครับต้องถอยครับโดนซัมเมอร์ปาดบอกว่าเกาะคืออะไรไม่สนครับเราปาดเป็น
โอ้หาย
true damage ครับอ้าวแล้วนี่มามอบตัวทำไมครับโอ้โหรัดครับพุ่งเข้ามาทำไมไม่เข้าใจครับ
โอ้และเรียบร้อยป้อมบนแตกต่อที่รอบล่างด้านต่อฮะ
เอาชัวร์ๆหรือเปล่าเขาดูอิสลินดิวแกพุ่งข้ามป้อมมาดื้อๆแล้วช็อกเข้าไปอีกครับไม่ให้กลับบ้านทางนั้นใช่ไหมแล้วไถออกครับเพื่อนเพื่อนอยากกลับบ้านเพื่อนใจเย็นอย่าล้อมครับคุณตำรวจล้อมมาหมูหวานบอกไปทางนู้นโอ้โหแกจะไม่ให้กลับบ้านแกไถออกเป็นเด็กมีปัญหาเลยครับทะเลาะกันอยู่ตรงนี้ครับไถมาไถกลับไถมาไถไปแล้วก็เอาอีกสักคิวครับสำหรับหมูหวานครับไม่ต้องดูครับฉากฆาตกรรมตัดมาตรงกลางดีกว่า
โอ้ช็อก กล้องบอกไม่ต้องดูเพื่อนไม่ต้องดูมาดูด้านขวาต่อดีกว่า
ฉากฆาตกรรมของชาวคลิปตันที่ทำร้ายสัตว์โลกครับฆ่าปลาหมึกฮะ
เอาและเรียบร้อยป้อมแตกสามป้อมฮะจะต่อจบเกมเลยไหม โอ้เราช็อกไปนะ
ช็อกอีกแล้วครับปาดเข้าหน้าอย่างนี้จะกลับยังไงครับบอลไฮตัวแตกครับแบบนี้ครับแล้วโอ้โหทิ่มหน้าไปที่เวกครับนาคอนบอกว่าจะเข้ามาเคลียร์คลิปยังลำบากเลยครับแล้วปาดไปที่รัสครับเอาตัวหายไปตรงนั้นครับเหลือคนสุดท้ายเข้ามามอบตัวดีกว่าครับ Execution Blade แล้วตายลงไปครับพยายามจะลุม tower แต่ขออีกสักศพก่อนครับนี่ครับไถออกมาเสิร์ฟให้เพื่อนครับแล้วจ่ายทุกอย่างที่มีมิสเตอร์ซันจะมีเอ่อรี cooldown หรือยังไงครับมันจะฉีดบ่อยเหลือเกินเอา skill ไม่โดนแต่ตีบ้านดีกว่าฮะแล้วเป็นชัยชนะของโตโยต้าเดโมคอมบ้าในเกมแรกฮะ
โอ้โห แล้ว